ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับก็ขออนุญาตพูดถึงหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มที่ใครหลายๆคนสนใจมากๆในช่วงเวลาปีนี้นะครับก็คือหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่ลงมาเยอะมากพอสมควร ว่าจะใช้คำว่าเยอะมากๆก็ได้นะครับเพราะว่าตอนสัก 2-3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับอย่าง KBank อย่างเงี้ยนะครับยัง200กว่าบาท240 220อยู่เลยนะครับก็ตอนนี้ก็ลงมาเหลือสัก80ได้มั้งนะครับก็ลงมาเยอะมากนะครับหุ้นธนาคารใหญ่ๆโดยเฉพาะกลุ่ม KBank นะครับ SCB นะครับหรือว่าหุ้นที่เป็นธนาคารขนาดเล็กนะครับที่ดูมี PBV PE ต่ำอย่าง TCAP นะครับก็ดูเป็นที่นิยม สนใจใช่ว่าเป็นที่สนใจในตลาดหุ้นก็ได้นะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยจะมีมุมมองแบบนี้นะครับว่าเฮ้ย ธนาคารเหล่านี้ไม่น่าจะเจ๊งหรอกนะครับไม่น่าจะเจ๊งหรอกก็ ถ้ามันผ่านวิกฤตไปได้ก็น่าจะกลับมาได้นะครับก็น่าจะกลับมาได้ คราวนี้ผมจะวันนี้ก็เลยมาตั้งคำถามชวนคุยกันนะครับว่าเฮ้ยปีนี้น่าจะเป็นปีที่น่าสนใจในการลงทุนหุ้นกลุ่มธนาคารหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆซึ่งผมไม่รู้อนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นคาดเดางบหรือคาดเดาราคาแต่ผมพยายามจะชวนคุยให้ได้ใช้ critical thinking ด้วยกันนะครับเวลามีคนมาถามปีนี้โดนถามเยอะมากว่าหุ้นธนาคารน่าซื้อไหมลงมาเยอะดูแข็งแรงนะครับไม่น่ามีปัญหาผมจะพูดอย่างนี้ว่า1ต้องกลับไปถามตัวเองก่อนว่าเรา มีกรอบเวลาการลงทุนได้ยาวนานแค่ไหน หลายคนบอกว่าเฮ้ยระยะยาวธนาคารไม่น่าจะเจ๊งแต่ถามว่าวันนี้เราซื้อหุ้นเราอยากได้ผลตอบแทนภายในเวลาเท่าไหร่ถ้าเราบอกว่า5ปี10ปีน่าจะกลับมาเท่าเดิมแต่เราอยากได้ผลตอบแทนดีๆตั้งแต่สิ้นปีนี้แล้วอันนี้มันไม่แมทช์กันนะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าวันหนึ่งกำไรกลับมาเท่าเดิมราคาจะกลับมาเท่าเดิมสมมุตินะว่าคิดแบบนี้นะครับคุณบอกว่าเฮ้ยถามว่าวันนี้เรามาคุยกันว่าคิดว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเท่าเดิมก่อนหน้าจะเกิดโควิดใช้เวลากี่ปีผมว่า1ปีต้องตัดทิ้งเลยผมว่าช้อยนี้ตอบไม่ทุกคนน่าจะเห็นตรงกันว่าตอบไม่ได้ผมว่า2ปีก็สำหรับผมไม่ได้นะผมว่าปีหน้านักท่องเที่ยวยังไม่ได้กลับมาเท่าเดิมนะครับ3ปีผมว่ากลางๆผมว่าตัวเลขที่พอจะเชื่อถือได้คือ4ปี5ปีนะครับว่าพอจะเชื่อมั่นได้ว่าเศรษฐกิจจะอาจจะกลับมาใกล้เคียงเดิมคำถามว่าเราถือหุ้นยาวขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าเราถือหุ้นยาวขนาดนั้นผมว่าสมมติฐานที่เราพูดว่าเฮ้ยราคาหุ้นจะกลับมาเท่าเดิมถ้ากำไรเท่าเดิมดังนั้นเราถือรอไว้ว่าหุ้นจะกลับมาเท่าเดิมได้ไหมได้ครับถ้าเราถือยาวนานพอนะอันนี้สมมติฐานแรกก็คือเฮ้ยรับได้แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีแหละมันน่าจะโอเคมันน่าจะไม่เจ๊งแต่คุณบอกว่าคุณถือหุ้นปีเดียวอ่ะบางคนถือหุ้นเดือนเดียวด้วยซ้ำแต่คุณมองภาพยาวอย่างเงี้ยผมว่ามันจะไม่แมทช์กันแล้วดังนั้นเนี่ย เดือนนี้เดือนหน้าอาจจะแย่ก็ได้แต่5ปีดีแต่เราถือไปถึง5ปีแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับซึ่ง ทุกคนคงทราบกันดีว่าช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ยก็มีการประกาศพักชำระหนี้นะครับสำหรับ ลูกหนี้ธนาคารนะครับที่มีความประสงค์ก็สามารถพักชำระหนี้ได้นะครับซึ่งตัวอย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับว่าตัวของ บริษัทส่วนมากก็พักชำระหนี้ไว้นะครับอย่างบางบริษัทที่เป็นบริษัทอยู่ในตลาดหุ้นเลยนะเงินหนาๆนะมีเงินเป็นพันล้านนะครับก็ยังพักชำระหนี้นะครับมันเป็นวิกฤตขนาดใหญ่จริงๆซึ่งตัวพักชำระหนี้เนี่ยเขาก็มีระยะเวลากำหนดที่ชัดเจนนะครับแล้วมันก็น่า ทางหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาคือลูกหนี้เนี่ยต้องกลับมาชำระหนี้อีกครั้งประมาณไตรมาส 3ไตรมาส 4แถวๆนี้นะครับก็จะมีช่วงประมาณ ระยะเวลาหนึ่งนะครับที่ตัวของธนาคารเนี่ยจะไม่นับเป็นหนี้เสียถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการชำระหนี้ก็ตามเพราะว่ามันเป็นนโยบายของธนาคารเองนะครับซึ่งแปลว่า NPL หรือว่า non performing loan หรือว่าหนี้เสียต่างๆที่หนี้ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยนะครับที่ซุกอยู่ใต้พรมเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้แสดงผลออกมาที่ชัดเจนนักซึ่งอย่าลืมว่า เวลาที่ non performing loan หรือ NPL มาแสดงผลเนี่ยมันไม่ได้แสดงตู้มเดียวนะครับมันจะมีช็อตแรกก่อนที่กลับมาจ่ายหนี้ปกติแล้วจ่ายไม่ได้กลุ่มนี้จะเริ่มไปก่อนใช่ไหมครับหลังจากนั้นบางคนอาจจะยังพอจ่ายได้ก็อาจจะยื้อได้อีก1ไตรมาสบางคนอาจจะยื้อได้อีกสัก2ไตรมาสดังนั้นเนี่ย เราไม่เห็นภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงว่ามันได้รับผลกระทบมากขนาดไหนนะครับเพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบเยอะๆคือ SME นะครับ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยได้รับผลกระทบไหมได้แต่ถามว่าเขาจะรอดไหมผมคิดว่าเขารอดนะครับแต่คนที่ได้รับผลกระทบหนักๆจริงๆเนี่ยคือ SME นะครับซึ่ง หลายคนนะครับคงจะ เคยได้ยินคำว่า shadow economy นะครับอันนี้ก็คงต้องอธิบายให้หลายคนรู้จักว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบเศรษฐกิจที่เรารู้จักกันเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง 100% นะครับว่ากันว่า ไอ้ shadow economy เนี่ยมันคือเศรษฐกิจในเงามืดเนอะเศรษฐกิจที่ไม่ได้ถูกเอามาวางตั้งบนโต๊ะเช่นธุรกิจสีเทาอย่างอาบอบนวดนะครับ ไม่ใช่อาบอบนวดดีกว่าเซ็กส์นะครับ sex worker นะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เพศนะครับธุรกิจผิดกฎหมายบ่อนการพนันนะครับหวยใต้ดินนะครับพวกนี้เราคงต้องยอมรับว่ามันมีในสังคมไทยจริงๆนะครับแล้วขนาดมันเท่าไหร่ไม่รู้มันไม่มีคนรู้นะครับเพราะว่ามันไม่อยู่ในระบบรวมไปถึงธุรกิจที่หนีภาษีต่างๆซึ่งเราต้องยอมรับก่อนว่า SME เนี่ยเป็นภาคส่วนธุรกิจที่มีปัญหาเรื่องภาษีเยอะนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบเยอะจากปีนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย GDP ที่ออกมาปีไตรมาส2เนี่ยนะครับที่ติดลบประมาณ 10% เนี่ยเรายังไม่รู้จริงๆว่า มันเป็นตัวเลขที่แท้จริงมากแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันเคยมีการทำการวิเคราะห์วิจัยกันมาแล้วว่าจริงๆแล้วประเทศไทยมี shadow economy อีกประมาณ 50% นะ40 กว่า 50% คือมันมีขนาดธุรกิจที่ใหญ่มากที่เรามองไม่เห็นแต่เวลาตัวกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบจริงๆอ่ะมันก็ได้รับผลกระทบจริงๆต่อภาคเศรษฐกิจธุรกิจนะเพราะว่ามันเป็นเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัวเลขที่สภาพัฒน์ไม่มีตัวเลขที่กระทรวงพาณิชย์แต่มันเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงๆในระบบเศรษฐกิจเหล่านี้นะครับแต่มันไม่ถูกพูดถึงเฉยๆซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยซึ่งส่วนน่าจะเป็นส่วนที่รับผลกระทบสูงที่สุดจากระบบเศรษฐกิจนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยมันมากมายขนาดไหนนะครับมันมีปัญหามากระดับไหนซึ่งเราไม่รู้เนาะเราคงจะต้องรอดูงบการเงินของธนาคารไตรมาส3ไตรมาส4แล้วก็ไตรมาส1ปีหน้าก่อนว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงหนี้เสียที่คาดกันว่าจะเยอะเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับ กลับมาที่คำถามต่อว่าเฮ้ย ราคาหุ้นมันถูกมากแต่ธุรกิจหนี้เสียนะครับหนี้เสียรวมไปถึงปัญหาต่างๆที่ลูกหนี้อาจจะผิดนัดชำระที่เป็นปัญหาใหญ่ของธนาคารเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราจะคิดยังไงดีนะครับคำตอบคือต้อง valuation ครับคือใครหลายๆคนที่ตามผมตลอดเนี่ยผมจะมาสิ้นสุดที่คำนี้ตลอดว่าไม่ว่าธุรกิจจะดีจะแย่เนี่ยมันต้อง valuation ได้ทั้งหมดคือเราจะต้องตีมูลค่าให้ได้ก่อนว่าเฮ้ย KBank วันนี้สิ้นปีนี้ควรจะมีราคาเท่าไหร่และคำถามคือเราต้องมีสมมติฐานก่อนว่า KBank จะมี NPL ปีนี้เท่าไหร่นะครับถึงจะไป valuation ได้ถูกไหมนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องถามก็คือเราประเมิน NPL ของธุรกิจธนาคารได้แม่นยำหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามนะครับถ้าเราประเมินได้คิดว่าแม่นยำและประเมินมูลค่าหุ้นได้ผมคิดว่าการจะลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรในปีนี้นะครับผมพูดเสมอว่าถึงแม้ว่าธุรกิจจะแย่แต่ถ้าซื้อที่ราคาถูกพอมันก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ดีก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคำถามผมจะต้องถามกลับเสมอว่าคนที่ถามว่าเฮ้ยหุ้นแบงก์ดีหรือเปล่าผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้ว ประเมินมูลค่าหุ้นได้ไหมอ่ะปีนี้ประเมินมูลค่าหุ้นได้ไหมเดาออกไหมว่า NPL จะกี่เปอร์เซ็นต์เดาออกไหมว่ากำไรปีนี้จะเป็นเท่าไหร่ถ้าเดาออกได้เอาเลยครับลงทุนได้นะลงทุนได้ผมเชื่อแบบนั้นแต่ถ้าเดาไม่ได้คิดไม่ได้ผมว่าชะลอไว้ก่อนนะครับเลือกหุ้นที่เรามั่นใจได้จริงๆเข้าใจธุรกิจมันได้จริงๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไอเดียไว้ให้วันนี้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหุ้นไหนน่าลงทุนไม่น่าลงทุนอ่ะความจริงมันตัดที่ valuation ได้แต่สุดท้ายเราก็ต้องพูดเหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลของธุรกิจนี้ด้วยเนอะเดี๋ยวก็จะโดนด่าว่ามาตอบแบบกำปั้นทุบดินนะครับสุดท้าย key idea สุดท้ายผมอยากจะฝากไว้ก็คือกำไรของธุรกิจแบงก์เนี่ยปกติมันจะ rely on หรือว่าเคลื่อนไหวไปตาม GDP เป็นหลักนะครับก็คือจะเคลื่อนไหวประมาณโดยทั่วไปนะ2เท่าของ real GDP นะครับซึ่งผมก็ชวนทุกคนไปดูว่าปีนี้ GDP ไทยเป็นเท่าไหร่แล้วคิดว่าปีหน้าปีต่อๆไปเนี่ยมันใช้เวลาอีกกี่ปี GDP ถึงจะกลับมาสู่เส้นปกติได้นะครับดังนั้นอาจจะเป็นคำตอบที่ดีว่าถ้าจะซื้อหุ้นแบงก์วันนี้ต้องถือยาวนานเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่าที่เราคิดว่ามันน่าจะลงทุนนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นไอเดียไว้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ NPL นะครับเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการถือหุ้นยาวแล้วก็เรื่องของการ GDP ที่มีความสัมพันธ์กับหุ้นแบงก์สูงมากนะครับยังไงก็ ให้ทุกคนลองทบทวนดูแล้วกันวันนี้ผมอาจจะไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจน นักแต่คำตอบที่ดีที่สุดของผมก็คือว่าถ้า valuation ไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้ซื้อครับเพราะว่า ไม่ง่ายสำหรับการลงทุนธนาคารในปีนี้นะครับ ตอบคำถามนิดนึงนะครับการกระจายความเสี่ยงหลายๆอุตสาหกรรมในความจริงคงไม่สามารถซื้อได้ทีเดียวพร้อมกันถ้าค่อยๆเลือกซื้อในการหาหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่าถ้าหาได้ช้ากว่ามีหลายอุตสาหกรรมใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปีจะได้กระจายความเสี่ยงไหมครับก็ ถ้าหาซื้อได้ช้ามันก็ไม่กระจายเอาก็ตอบง่ายๆนะครับว่าถ้าซื้อแล้วมันซื้อแล้วไม่ได้อะหาไม่ได้สมมติเราตั้งเป้าไว้ว่าจะถือ5ตัวตัวละ 20% อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเราบอกว่าจะซื้อ5ตัวจะกระจายความเสี่ยงแต่เราหาได้ตัวเดียวอย่างเงี้ยเราถือหุ้น 20% แต่มันถามว่าเป็นแล้วมันเป็นการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตหุ้นไหมมันก็ไม่ได้กระจายเนอะแต่มันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงอีกแง่นึงเพราะว่าเราถือเงินสดอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ถือเงินสดอยู่80เนี่ยถือหุ้น20แบบนี้มันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงอีกแบบนึงเพียงแต่มันไม่ได้กระจายด้วยหุ้นแต่มันกระจายด้วยเงินสดแบบนี้ผมว่าก็พอได้นะครับแต่ก็ ผมไม่ได้ fix ตัวเองไว้ขนาดนั้นว่าจะต้องกระจายอุตสาหกรรมมากแค่ไหนเนอะต้องดูความเสี่ยงด้วยหุ้นบางตัวความเสี่ยงมันกระจุกตัวอย่างเช่น ท่องเที่ยวเนี่ยชัดเจนเนอะมันค่อนข้างจะผันผวนไปตามสภาพเศรษฐกิจโลกด้วยสภาพความมั่นคงภายในประเทศด้วยสภาพเหตุการณ์อะไรต่างๆด้วยนะครับหรือว่าหุ้นกลุ่มส่งออกอย่างเงี้ยนะครับมันมีเรื่องของค่าเงินนะครับที่ชัดเจนหุ้นกลุ่มโภคภัณฑ์เงี้ยมันมีความเสี่ยงกระจุกตัวแบบเนี้ยผมจะกระจายเยอะแต่หุ้นบางตัวเนี่ยความเสี่ยงมันไม่ได้กระจุกขนาดนั้นเช่นหุ้นกลุ่มค้าปลีกอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่จะทำให้ค้าปลีกเจ๊งพร้อมกันทั้งประเทศนะครับขนาดโควิด -19 มายังมีค้าปลีกบางตัวที่โอเคเลยนะครับดังนั้นผมก็จะบอกว่าความเสี่ยงในแต่ละอุตสาหกรรมไม่เท่ากันดังนั้นถ้าเอาง่ายๆผมจะบอกว่าถ้าคุณถือ CPALL CRC Macro 1 พอร์ตกับอีกพอร์ตหนึ่งถือ เอราวัณ มินเซนเทลผมว่าความเสี่ยง2พอร์ตเนี่ยไม่เท่ากันถึงแม้ว่าจะถูกตีว่าซื้อหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกันเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้มีความเสี่ยงเท่ากันขนาดนั้นก็ต้องไปกระจายความเสี่ยงในความลักษณะของแต่ละอุตสาหกรรมด้วยนะครับ พี่คิดว่าการเพิ่มฐานลูกค้าด้วยการใช้การเพิ่มบริการ Delivery จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไหมครับมีครับแน่นอนไปอ่านหุ้นเซนได้นะครับก็ มีปัญหาอยู่แล้วนะครับต้องเสีย gross profit margin ไปอีกนะครับอยากฟังประสบการณ์บัตรเครดิตของพี่เบสบ้างอะครับเหมือนเบสจะมีเทคนิคการใช้บัตรแลกมาเยอะมากเลย อันนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพูดให้แล้วกันนะครับมีโอกาสจะพูดให้แล้วกันนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่า <laughs> คนทั่วไปอยากฟังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะเป็นมันพูดเรื่องไม่คนไม่อยากฟังเดี๋ยวก็จะไม่มีประโยชน์ไปนะครับ มีคนถามมาว่าเรื่องจุดคุ้มทุนของ CPALL เหมือนจะมีในหนังสือของปีเตอร์ลินหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ครับขอโทษด้วย <laughs> อ่านมานานมากแล้วนะครับ อ่ะคำถามสุดท้ายครับอยากทราบความเห็นของคุณเบสเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนแบบดึงเงินลงทุนในส่วนของต้นทุนกลับออกมาให้เร็วที่สุดเช่นลงทุนในหุ้นบริษัทหนึ่งจากนั้นพอราคาวิ่งไปจนถึงราคาที่ประเมินไว้ก็ทำการขายในส่วนเงินทุนของเราออกมาก่อนทันทีและถือหุ้นในที่เหลืออยู่ของกำไรให้เสมือนว่าได้หุ้นตัวนั้นมาฟรีๆโดยคิดว่าพื้นฐานหุ้นยังโอเคแต่ราคาแพงไปแล้วคุณเบสคิดเห็นกับวิธีนี้อย่างไรครับไม่เห็นด้วยเลยครับนะครับเพราะว่ามันเป็นอคติที่เรียกว่า mental accounting คือเราแยกสมองเป็นหลายส่วนว่าเงินแต่ละก้อนมันเหมือนเงินที่มาไม่เท่ากันเช่นเงินอันนี้เป็นเงินทุนอันนี้เป็นเงินกำไรทั้งที่ความจริงมันก็เป็นเงินเหมือนกันครับถ้าถึงมูลค่าก็ต้องขายหมดเนาะไม่เราแล้วเราจะเก็บไว้ให้มันขาดทุนทำไมใช่ไหมครับเราจะต้องเคลียร์คัดชัดเจนเลยว่านี่ถึงจุดขายหรือเปล่าขายก็คือขายถือก็คือถือไม่ใช่ว่าขายทุนออกมาแล้วเก็บกำไรไว้ซึ่ง กำไรก็คือเงินซึ่ง100บาทของกำไรก็ซื้อข้าวได้เหมือน100บาทของต้นทุนดังนั้นเงินไม่ว่าจะเป็นต้นทุนหรือเงินกำไรก็มีคุณค่าเท่ากันหมดนะครับวิธีนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยแต่ใครจะใช้อันนี้แล้วแต่ครับคือผมไม่เห็นด้วยไม่ได้แปลว่าผิดคุณจะใช้ก็ได้แต่ถ้าถามผมเห็นด้วยไหมผมไม่เห็นด้วยครับคือถ้าถึงเวลาขายก็ควรจะขายทั้งหมดนะถึงเวลาจะซื้อก็ซื้อไปเลยยกเว้นว่าเราวาง จุดรับความเสี่ยงไว้แล้วว่าเฮ้ยถึงจุดนี้จะทยอยขายครึ่งนึงมีเหตุผลนู่นนี่นั่นบลาบลารองรับไว้อ่ะอันนี้ได้แต่ไม่ใช่ขายด้วยเหตุผลว่าเอาทุนกลับมาก่อนแล้วถือกำไรรอไว้อันนี้ผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลเนอะมันจะทำให้ ถ้าหุ้นมันขึ้นไปอีกเราก็หมดโอกาสได้กำไรเยอะๆอ่ะแต่ถ้าหุ้นมันลงอ่ะเราก็ไปขาดทุนฟรีทั้งๆที่เราถึงขั้นประเมินเป้าหมายราคาหุ้นได้แล้วนะถ้าเราประเมินมูลค่าหุ้นได้แล้วอ่ะทำไมเราไม่เชื่อล่ะทำไมเราถึงจะต้องเก็บกำไรไว้ด้วยซึ่งผมรู้สึกว่าไม่เห็นสมเหตุสมผลเลยนะผมหาเหตุผลในการมาอธิบายไม่ได้ว่าทำไมเงินต้นทุนกับเงินกำไรของเรามันถึงมีมูลค่าไม่เท่ากันในเมื่อมันก็เป็นเงินเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีนี้ผมก็ไม่ buy idea ครับอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST